อัปเดตข่าวล่าสุดนะคะทุกคนกว่าจะมีข่าวนี้ออกมาแฟนๆวอลเลย์บอลก็รอกันนานมากๆกว่าจะมีข่าวว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้แน่ชัดแล้วใช่ไหมเป๊ะๆแล้วยังไงหรือว่าจะมีอะไรรอการสนับสนุนจาก FIVB แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรมาฟังรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะทุกคนจากข่าวที่มีการสืบเนื่องมาอย่างยาวนานนะคะสำหรับเฮดโค้ชของทัพนักตบลูกยางสาวไทยในปีหน้าเนี่ยปี 2568 นะทุกคนว่าทัพสาวไทยเนี่ยจะมีเฮดโค้ชคนไหนเข้ามาใหม่ ตั้งแต่ที่โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคได้อำลาการเป็นโค้ชไปนะคะโค้ชด่วนคนแรกโค้ชด่วนก็มาขอพักใจโค้ชด่วนมาพักเสร็จเป็นโค้ชยะโค้ชยะอาจจะทำผลงานไม่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลเท่าไหร่นะคะที่ผ่านมาทำให้ก็ต้องมีการพูดคุยกันค่ะว่าเราจะหาโค้ชคนไหนเข้ามาเป็นคนใหม่คนคนนี้จะต้องเป็นคนที่รู้ใจรู้ทุกอย่างของทัพสาวไทยจึงเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าจะเป็นโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีผู้ฝึกสอนร่วมด้วยอย่างเฝิงคุณค่ะข้อแน่ชัดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเฝิงคุณอดีตมือเซตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนนะคะจะเข้ามาเป็นผู้ฝึกสอนร่วมและเป็น ผู้ที่ดูฝ่ายเทคนิคและ skill ต่างๆของทัพสาวไทยร่วมกับโค้ชออสอีกคนนะคะการที่ได้เฝิงคุณมาเนี่ยได้รับการประกาศแน่ชัดแล้วนะคะว่าทาง FIVB เนี่ยจะมีการสนับสนุนในเรื่องนี้โดยก่อนหน้านี้นะคะเฝิงคุณได้มาช่วยนักกีฬาเยาวชนของไทยเนี่ย2 ครั้งต่อสัปดาห์นะทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้นะมองว่านักกีฬาไทยมี basic ที่ดีอยู่แล้วเพียงแต่ต้องเพิ่มเทคนิคที่ทำอยู่ที่เป็นอยู่เนี่ยให้ดีขึ้นเพื่อ การเล่นในทีมระบบทีม ในสนามเนี่ย มันจะง่ายขึ้นนอกจากนั้นนะคะเฝิงคุณยังพูดถึงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยว่ามีเทคนิคและ skill ที่ดีแต่เป้าหมายของไทยและจีนเนี่ยไม่เหมือนกันจีนมีนักกีฬาที่สูงดังนั้นคิดว่าทีมไทยจะต้องเล่นให้เร็วขึ้นนี่เป็นเทคนิคที่สำคัญที่สุดของทัพสาวไทยเสริมทักษะให้แน่นขึ้นและต้องฝึกซ้อมให้หนักขึ้นเฝิงคุณกล่าวนะคะว่ามีความสุขนะที่ได้มาสอนเด็กๆเยาวชนของไทยก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทาง AVC ด้วยเฝิงคุณกล่าวนะคะว่า เฝิงคุณน่ะอยากให้นักกีฬาไทยเนี่ยมีความสามารถนะในการฝึกซ้อมให้หนักเพื่อจะรู้แนวทางการเป็นนักกีฬาอาชีพสำหรับรุ่นเยาวชนนะคะส่วนทีมชาติไทยเนี่ยเฝิงคุณกล่าวว่าพวกเขาเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วเรียนรู้ได้เร็วที่จริงพวกเขามี basic ที่ดีอยู่แล้วเพียงต้องเพิ่มเทคนิคทำให้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันดีขึ้นเพื่อจะเล่นให้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เป็นเรื่องง่ายในการเล่นไปเลยซึ่ง 4-5 ครั้งที่เฝิงคุณเห็นนักกีฬาทีมชาติไทยรุ่นใหญ่เนี่ยพวกเธอทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะและเข้าใจสิ่งที่เฝิงคุณอะกำลังสื่อสารให้พวกเธอก็สามารถเรียนรู้แล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นล่าสุดเลยนะคะเมื่อวานวันที่2ตุลาคม 2567 นายสมพรใช้บางยางเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันว่าโค้ชออสกิติพงษ์รัชตะเกรียงไกรจะกลับมาคุมทีมชาติไทยอีกครั้ง อันนี้คือเป๊ะๆเลยล่าสุดเมื่อ 2 ตุลาเมื่อวานนี้นะคะ และ นายกสมพรใช้บางอย่างก็ได้อัปเดตเพิ่มเติมว่าโค้ชออสเนี่ยจะรับผิดชอบดูแลภาพรวมทั้งหมด และจะลงมาดูแลทีมหญิงอย่างเป็นทางการ แล้วก็จะให้เฝิงคุณภรรยาของโค้ชออสมาช่วยคุมทีมอีกแรงหนึ่ง ซึ่งส่วนนี้ส่วนของเฝิงคุณเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติอย่าง FIVB สนับสนุนงบประมาณค่าใช้จ่ายให้เฝิงคุณมาช่วยดูแลทีมชาติไทยส่วนการเตรียมทีมได้หารือกันเบื้องต้นแล้วนะคะว่าจะเอาเด็กเยาวชนทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่มีรูปร่างสูงใหญ่มีศักยภาพระดับหนึ่งเนี่ยผ่านการแข่งขันระดับ U14 และ U16 ที่เราเห็นแววว่าสามารถพัฒนาเป็นทีมชาติได้เราจะมารวมกันเป็นระยะเวลาที่นานขึ้นเดิมทีเราไม่ค่อยได้รวมตัวกันถึงเวลาก็เรียกมาคัดทีมชาติเลยหรือเรียกติดรุ่นอายุต่างๆไปเลยแต่ปีนี้เราพยายามเรียกรวมกันให้มากที่สุดเพื่อให้มีเวลาฝึกซ้อมกับสตาฟโค้ชของเราให้นานมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะทีมหญิงจะเน้นเป็นพิเศษเพราะเรามองว่า4 ปีข้างหน้าคือโอลิมปิกเราก็พยายามจะสานต่อความฝันของ7เซียนสมาคมและแฟนๆวอลเลย์บอลไทยที่อยากเห็นสาวไทยไปเล่นในโอลิมปิกเนี่ยก็จะเห็นได้ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นส่วนทีมชายเราจะพัฒนาให้เขาครองความเป็นเจ้าอาเซียนเพื่อยกระดับไปสู่เอเชียและระดับโลกในอนาคตค่ะนี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุด 2 ตุลาคมนะคะหลังจากที่เฝิงคุณเนี่ยได้เข้ามาฝึกสอนร่วมกับโค้ชออสก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่ตอนนี้ได้รับเงินสนับสนุน FIVB ไฟเขียวให้เงินสนับสนุนให้เฝิงคุณมาเป็นผู้ฝึกสอนร่วมกับโค้ชออสก็คือทั้งโค้ชออสแล้วก็ภรรยาจะเข้ามาคุมทีมชาติไทยทั้งระบบนะคะ จะรับผิดชอบดูแลภาพรวมทั้งระบบและจะลงมาดูแลทีมหญิงอย่างเป็นทางการดังนั้นที่เฝิงคุณพูดไว้ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก่อนที่จะไฟเขียวนะคะก่อนที่ FIVB จะไฟเขียวเนี่ยเฝิงคุณก็ได้กล่าวชัดว่า อยากให้นักกีฬาไทยเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นทีมชาติไหนๆเนี่ยมีความสามารถคือมีความสามารถในการฝึกซ้อมให้หนักอ่ะขอแค่ว่าคุณฝึกซ้อมให้หนักขึ้นเพื่อการเล่นเนี่ยในทัวร์นาเมนต์ต่างๆระบบทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นแล้วคือถ้าคุณฝึกซ้อมหนักขึ้นระบบต่างๆมันก็จะชัดเจนทุกอย่างมันก็จะเป็นวินัยทุกอย่างมันก็จะรู้แล้วว่าตรงนี้ตรงนี้เป็นอย่างไรการลงไปแข่งทีมชาติมันก็จะง่ายขึ้นไปเป็นระบบของมันเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะนี่คือสิ่งที่เฝิงคุณพูดดังนั้นก็ คิดว่านะปีหน้า ความเปลี่ยนแปลงของทีมชาติไทยอ่ะแอดว่าเราได้เห็นแน่นอนแต่ความเปลี่ยนแปลงอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาทุกคนเราอาจจะเห็นว่าทัวร์นาเมนต์แรกๆในการที่โค้ชออสกับเฝิงคุนเข้ามาคุมเนี่ยมันอาจจะยังไม่ลงตัวบ้างหรือไม่แน่นะอาจจะพลิกไปเลยตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์แรกที่เราจะแข่งขันเลยนั่นก็คือวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL ดังนั้นก็ ต้องมีเผื่อใจไว้นะคะว่า VNL ปีหน้ามันมีตกชั้นแอดยังมองว่าสาวไทยไม่ได้เป็นหนึ่งใน ผู้เล่นทีมที่ตกชั้นแน่นอนยังมองแบบนี้นะและเราได้โค้ชออสมารอดูนะว่าเราจะชนะกี่ทีมจะเล่นให้เกมมันสูสีเนี่ยได้มากที่สุด กี่เซตได้มากขึ้นอีกกี่ทีม แอดว่ายังไงมันก็มากขึ้นอะ ทั้งโค้ชออสทั้งเฝิงคุนไม่ใช่เล่นๆนะคะโค้ชออสนี่ก็ไม่ใช่เล่นๆนะระดับหัวพระกาฬแล้วนะคะเฝิงคุนนี่ก็ ตอนที่เป็นทีมชาติจีนนี่ก็ไม่ใช่เล่นๆนะคะทุกคนระดับโอลิมปิกทีมชาติจีนหมดเลยนะคะแอดว่าสิ่งที่สาวไทยจะต้องปรับจริงๆคือในการกลับมาจากลีกอาชีพที่ทุกคนเนี่ยไปเล่นกันอยู่ณเวลาเนี้ยกลับมาแล้วก็ต้องฝึกซ้อมให้มากขึ้นและเข้าระบบให้แน่ชัดแล้วฝึกซ้อมหนักมากยิ่งขึ้นเพื่อแข่งขันในทัวร์นาเมนต์แรกอย่างวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีหน้าซึ่งจะมีทีมที่ตกชั้น1ทีมดังนั้นนะคะก็ข่าวล่าสุดนะ2 ตุลาคม FIVB ไฟเขียวให้งบประมาณเฝิงคุนช่วยยกระดับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยร่วมกับโค้ชออสแฟนๆวอลเลย์บอลมีความเห็นว่าอย่างไรก็เป็นข่าวอัปเดตที่แน่ชัดอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีแน่ชัดว่าเฝิงคุนเนี่ยจะได้รับเงินสนับสนุนอะไรมาช่วยชัดเจนอะไรแค่ไหนตอนนี้ชัดแล้วว่า มาร่วมกันเลยทั้งเฝิงคุนแล้วก็โค้ชออสทั้งสามีแล้วก็ภรรยานะคะก็เรียกได้ว่าเป็นระดับปรมาจารย์ของกีฬาวอลเลย์บอลขอให้ทัพสาวไทยทำผลงานให้เต็มที่แล้วก็ขอให้โค้ชออสและเฝิงคุนเนี่ยเข้ามายกระดับทีมชาติไทยให้แฟนๆเนี่ย ปลื้มปิ่มกับการที่สาวไทยเนี่ยจะได้ไปโอลิมปิกสักครั้งหนึ่งให้ได้เชื่อว่าทำได้แน่นอนแฟนๆคิดเห็นอย่างไรถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยลีกอาชีพอยู่ณเวลานี้แล้วก็ปีหน้าเราจะกลับมาซ้อมตามเวลาที่นายกกำหนดไว้นะคะว่าทุกคนจะต้องกลับมาให้เร็วที่สุดเพื่อมาฝึกซ้อมให้มากที่สุดเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายและสาวไทยด้วยนะคะ